ข้อเรียกร้องขององค์กรวิชาชีพสื่อที่ขอให้กสทช.ชะลอการมอบใบอนุญาตทีวีดิจิตอลกลุ่มสาธารณะ สิบสอง ช่อง จนกว่าจะมีหลักเกณฑ์กลางหรือว่า Beauty Contest และต้องผ่านการทำประชาพิจารณ์นั้นไม่ได้รับการตอบรับนะคะ เมื่อที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ มีมติ สามต่อสอง ไม่ทำประชาพิจารณ์ค่ะ เหตุผลของกรรมการฝ่ายที่ไม่ชะลอการให้ใบอนุญาตและไม่ต้องทำประชาพิจารณ์หลักเกณฑ์ Beauty Contest ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์กลางที่ใช้พิจารณาความเหมาะสมของผู้ประกอบการก่อนจะให้ใบอนุญาตช่องรายการทีวีดิจิตอลกลุ่มสาธารณะ สิบสอง ช่อง เพราะบอร์ดกระจายเสียงเคยออกประกาศ แปด ฉบับรองรับกระบวนการให้ใบอนุญาตแล้วซึ่งใช้พิจารณาร่วมกับหลักเกณฑ์กลางที่กำลังจะออกเป็นประกาศเชิญชวนร่วมกับการใช้ดุลยพินิจของบอร์ดกระจายเสียงตัดสินใจค่ะ
ไม่จำเป็นต้องออกประกาศเพิ่มครับ แต่ว่าจำเป็นต้องเป็น ไอ เอ็ม เพื่อที่จะนำกติกาทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ในฉบับเดียวกันให้ทุกคนเข้าใจว่าต้องดำเนินการยังไงบ้างนะครับ
ขณะที่กรรมการเสียงข้างน้อยมองว่าการออกประกาศเชิญชวนไม่มีผลต่อคำสั่งหรือการบังคับทางปกครองนะคะ ส่วนประกาศ แปด ฉบับเป็นเพียงกรอบกว้างๆเท่านั้นและการกำหนดให้กรรมการใช้ดุลยพินิจประกอบการให้ใบอนุญาตก็อาจจะเกิดความไม่ชอบธรรมได้ค่ะ
ซึ่งก่อนจะให้คะแนนเนี่ยเราก็ต้องมีเกณฑ์ เช่นถ้านางงามเขาดูความสามารถพิเศษ ความสวย สมองสติปัญญา ความฉลาด เรื่องของการให้จัดสรรสาธารณะเราก็อาจจะดูเช่นในต่างประเทศหนึ่งเขาดูเรื่องความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีนะคะ มีสตูดิโอไหมมีทีมผลิตไหมอะไรไหมนะคะกับสองดูความพร้อมทางด้านเศรษฐกิจก็คือว่าแผนการลงทุนทางธุรกิจเอาเงินมาจากไหนเป็นเงินริเริ่มจะอยู่ด้วยยังไงอะไรแบบเนี้ยรายได้จะมาจากไหนบ้างจะมีความยั่งยืนทำต่อเนื่องได้ใช่ไหมนะคะให้กรรมการเห็นกับสามสำคัญที่สุดก็คือคะแนนเรื่องเนื้อหาผังรายการจะเป็นยังไงจะต่างจากธุรกิจยังไงที่บอกว่าจะตอบสนองเรื่องการศึกษาเป็นการศึกษาของเด็กวัยไหนเป็นการศึกษาของเด็กวัยเล็กหรือวัยโตวัยผู้ใหญ่หรือทุกวัยมันจะต้องมีรายละเอียดแบบนี้มาให้บอร์ดลงคะแนนก็คือความพร้อมทางเนื้อหาและผังรายการ
ขณะนี้บอร์ดกระจายเสียงใช้เวลาประมาณปีเศษเพื่อกำหนดแนวทางการให้ใบอนุญาตซึ่งหากไม่มีปัญหาก็คาดว่าช่องดิจิทัลกลุ่มสาธารณะ สิบสอง ช่องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับใบอนุญาตตามกรอบเดิมในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ